วันนี้เป็นวันสำคัญรู้ไหมว่าทำไม
ฮะ ก็บอกมาหน่อยสิ
วันนี้นะเป็นวันเกิดของแบมเบิล
วันเกิดของแบมเบิลเหรอ
อืมเราจะฉลองกันยังไงดีอะฮะ
อันนี้ฟังนะเราควรจะให้อาหารที่อร่อยเลิศกับเขาเพราะเขาชอบกินมากเลย
เออคือฉันว่าเราควรจะมอบของขวัญสุดพิเศษให้กับเขานะ
แต่ว่าของขวัญแบบไหนที่มันพิเศษอะฮะบอกหน่อย
อืม ฮะเราน่าจะมีปาร์ตี้เซอร์ไพรส์แบมเบิลกันนะ
งานปาร์ตี้เซอร์ไพรส์เหรอ
เราแอบเตรียมจัดปาร์ตี้ให้เขาแต่เราต้องทำให้แน่ใจว่าเขาจะไม่รู้ เราจะได้จัดเซอร์ไพรส์ครั้งใหญ่ให้กับเขาได้อะดีไหม
มันสุดยอดไปเลย เอาละไปเตรียมการกันดีกว่า
นี่เฮอร์บี้เรามาตกแต่งกันเถอะนะ
ได้เลย
ถ้างั้นวิเราทำเค้กให้เขากันนะ อืมได้เลย
บาบูเราไปหาของมาจัดปาร์ตี้กันเถอะนะ
เดี๋ยวก่อนนะวันนี้วันอะไร ทำไมฉันจำไม่ได้ ฮะวันคริสต์มาสโอ้ไม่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 ใช่วันนั้นนะ ขอคิดก่อนนะ อ๋อนึกออกแล้ววันนี้วันเกิดฉันนี่
แบมเบิล
สุขสันต์วันเกิด
ไบรท์นายมาแล้วฮะ นี่พี่ไปเล่นกันเถอะ
อืมขอโทษนะน้องแต่ว่าฉันต้องทำความสะอาดนะ
แต่ว่าวันนี้วันเกิดฉันนะ
อ๋อนี่วันนี้วันเกิดนายเองอะนะ
อืม
สุขสันต์วันเกิดนะน้อง
<laughs> ขอบใจนะ
อืมแบมเบิลแต่ฉันต้องทำความสะอาดบ้านนะนะ
งั้นงั้นไม่เป็นไรอะฉันจะไปหาคนอื่นแล้วกัน
ดีงั้นไปเล่นสนุกเถอะเจอกันตอนมื้อกลางวันนะเล่นให้สนุกนะโชคดี
ลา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 นี่มันสุดยอดไปเลยอ่ะฉันว่าปาร์ตี้ต้องเยี่ยมมากมากแน่ๆ
วอร์เรนเฮอร์บี้ วอร์เรนเฮอร์บี้
แบมเบิลทำไงดีอะทำไงดีเขาจะเห็นไม่ได้นะ
ส่งมานี่มามาเอามาส่งมา
รีบซ่อน เอาแบมเบิล
วอร์เรนพวกนายทำอะไรกันอ่ะ
เออคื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 อเรากำลังผ่อนคลายกันนะ
<laughs>